สวัสดีครับพวก Armprobike นะครับ วันนี้ผมพามาชมนี่ Yamaha R7 นะ คันนี้รถใหม่เอี่ยมๆเลย คันนี้เป็นปี 2023 นะ ไมล์วิ่งน้อยมากมาพร้อมของแต่ง คันนี้เอี่ยมมากเหมือนออกศูนย์มือหนึ่งเลยนะ เจ้าของเดียวนะครับ คันนี้ของแต่งชิ้นแรกเลยมาท่อ Akrapovic ปลายดาบนะครับ คันนี้นี่ คาร์บอนกันรอยนะ pure คาร์บอนแท้ด้วย นี่กันล้มกลางแต่ง รวมไปถึงคันนี้มีการ์ดหม้อน้ำนะครับ มาแล้วด้วย ขับขี่ปลอดภัยไม่มีหินกระเด็นแน่นอน ชิวหน้าแต่งนะครับยามาฮ่าดูเครื่องด้วยเครื่องเอี่ยมๆเลยนะ นี่เขามาดูเครื่องใกล้ๆเลย โซ่สเตอร์นะครับ เอี่ยมๆใช้ได้ยาว ดอกเต็มๆเลยนะ รวมไปถึงตัวยก Spoon แต่ง ยางหน้ายางหลัง Bridgestone ใช้ได้อีกนานเลยนะครับ มาเรามาฟังเสียงท่อกัน เอาก่อนอื่นนี่มาดูเลขไมล์ก่อนดีกว่า คันนี้รถปี 23 นะครับ เจ้าของเดียว ไมล์ 12,000นี่ไมล์น้อยมากเลย มาเรามาฟังเสียงท่อกัน เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะ สุดยอดเลยนึกว่าใช้ไดเกียว ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ Armprobike รวมไปถึงอยากดูคลิปรีวิวนะครับ พิมพ์เข้าไปช่อง YouTube เลย พิมพ์ไปว่า Armprobike นะครับ ทางเราลงรถรีวิวทุกคันไว้นะหมดแล้ว รวมไปถึงอยากทำท่อนะครับ นี่ ทำท่อนะทางเราก็มี APB2 นะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ